เรื่องมีอยู่ว่าคือวันนั้นน่ะผมไปออกกำลังกายมาใช่ป่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าเหนื่อยๆหิวหิวผมก็เลยไปแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะกลับบ้านทางกลับบ้านผมไฟมันดับคือรอบข้างผมมันมืดไปหมด
อ่า
แล้วผมนั่งไปสักพักอ่ะผมได้ยินเสียงโอย
ครับ
สะกิดพี่วินมอเตอร์ไซค์ว่าพี่พี่ได้ยินเสียงโอยหรือเปล่าเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ยินนะเอาแล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เอาแล้ว ลองนั่งไปอีกสักพักหนึ่ง
เออ
ลองตั้งใจแล้วก็แบบมันได้ยินจริงๆพี่
ได้ยินอีกทีหนึ่งเหรอ
ใช่แต่มาสองโอยรอบเนี้ย
เออ เออโอ้ยโอ้ย
โอย โอย เอาละเนี่ยผมเล่าผมยังขนลุกเลยพี่เสร็จปุ๊บผมนั่งไปเรื่อยๆคราวนี้ได้ยินชัดแจ๋วเลยโอย
เสียงดังขึ้นกว่าเดิมอีกเหรอ
เสียงดังขึ้นแบบได้ยินชัดแจ๋วเลยโอย
เฮ้ย
ผมถามพี่เนี่ยมันดังขนาดนี้พี่ได้ยินหรือเปล่า
เออ
ได้ยินสิก็ก๋วยเตี๋ยวมันลวกหลังกูอยู่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวมันลวกหลังกูอยู่เนี่ย
สรุปไอเสียงโอ้ยด้วยว่าคือเสียงคนขับวิน
ใช่เสียงพี่ขับวินอยู่หน้าผมเอาก๋วยเตี๋ยวอะวางซ้อนไว้อย่างนี้แล้วไปลวกหลังเขาก๋วยเตี๋ยวมันร้อนฝากเตือนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ซื้อของเรานั่งนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับอย่าไปวางไว้ตรงกลางนะเดี๋ยวจะเจอประสบการณ์ขนหัวลุกผมบอกได้คำเดียวว่าเจอขนหัวลุกแน่นอน